สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เบิ่งเด้อ คอเรียนดาก่อน ผักอันซี่จีนจ้ะ
Okej,
ผักซี่จีนเด้อ ผักแป้นค่ะ ผักแป้น ผักแป้นงามงามค่ะ อันนี้ต้นดอกอันชี้หนาอีหยังนี่ล่ะ นี่ต้นดอกไม้เฮียนข่อย เบิ่งดูสะอ่อนบ่คะสะอ่อนบ่คะ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกเอหลี่เรียน มีแต่ดอกอ้อยต้อยนะคะ นะคะ อันนี้ก็รู้เป็นซาน จ้ะพุ้นน่ะ งามบ่ดอกไม้ข่อย สะออนเนาะ อันนี้กำลังสิบานค่ะ อันนี้กำลังสิบาน สีเหลือง อันนี้บานก่อนค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ